คลิปนี้ก็เป็นคลิปวิดีโอผมมาถ่ายรวมนะก็คือรวมรถแหล่บ้านนะครับ ก็เข้ามาสุราษฎร์ครับผม ก็ ยินดีสู่ก็คือยินดีสู่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะผม ถ้าผมพูดผิดผมขออภัยด้วยนะผม ก็คันนี้ก็เป็นรถของ บุญทรงครับผม นี่ครับก็มากันผม ไม่รู้ว่ามากันชุดนี้มาทั้งหมดกี่คันนะผมแต่คันนี้เขาก็ ตัวผมก็มาถ่ายรูปครับผม นี่ครับ ถ้าภาพไม่ชัดผมขออภัยด้วยนะผม ก็สำหรับรถที่มาไหนจะมาจังหวัดสุราษฎร์ก็ทักมาได้นะผมก็เดี๋ยวผมว่างแล้วเดี๋ยวผมวิ่งมาถ่ายให้ครับผม ตอนนี้ก็เลือดทัวร์นะผม ถ้าผมอ่านชื่อผิดหรือผมพูดชื่อผิดผมขออภัยนะผม ก็คลิปนี้ผมขออนุญาตถ่ายรวมเลยนะถ้าว่าถ่ายเป็นคันนี่ก็ คือผมถ่ายตัวของผมก็ถ่ายแต่ภายนอกนะ ผมไม่ได้ถ่ายภายในครับผม คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะผม ก็รวมเลยครับผม ก็คันนี้ก็ เดี๋ยวแป๊บนึงครับผม ชื่อรถน่าจะเป็น สาวไหวไหมครับผม หรือว่าใสน่าจะเป็น ใส เดี๋ยวแป๊บนึงครับน่าจะเป็นใสวรุตไหมผมถ้าว่าผมอ่านชื่อผิดผมขออภัยนะผม นี่ครับก็มากัน สวยๆครับชุดนี้ นี่ครับอันนี้ก็เป็นวิภารัตน์นะผมถ้าว่าผมอ่านชื่อผิดผมขออภัยด้วยนะผม ก็น่าจะมาจอดรอลูกทัวร์อยู่ครับผม ก็จอดอยู่โรงเรียนเนมอนนะผมโรงเรียนเนมอนสุราษฎร์ธานีครับผม ก็เดี๋ยวผมอัดคลิปยาวๆเลยนะผม อันนี้ก็เป็นรถของสุราษฎร์นะผม ก็เป็นโชติมาครับผม ก็คันนี้ผมก็เห็นอยู่ประจำนะผม วิ่งอยู่ นี่ครับผม ก็มากัน ผมไม่รู้ว่ามาชุดนี้มากันกี่คัน แล้วก็มาจากไหนมั่งนะผม แต่ก็มารวมตัวกันที่โรงแรมไดมอนด์นะผม นี่ครับผม ชื่อโรงแรมไดมอนด์พลาซ่าครับผม ก็คลิปอาจจะยาวเลยนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตถ่ายรวมๆ เลย เพราะถ้าถ่ายแยกทีละคันนี่บางทีคลิปผมว่าผมก็ขออนุญาตรวมเลยนะผม เป็นโชติมาครับผมคันนี้ โอเคครับผม เดี๋ยวคลิปขออนุญาตจบไว้เพียงเท่านี้นะผม เดี๋ยวผมไปถ่ายรูปก่อน เดี๋ยวมืดครับผม